ถ่ายทอดสด โอเค โคตรเช้าเลยนะครับ จะมีใครมาไหมเนี่ย จะมีใครเข้ามาไหมนะครับ สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีก่อนล่วงหน้านะครับ <laughs> ไม่ได้ใส่แว่นด้วยเลยวันนี้นะครับ มากันหรือยัง อันนี้โคตรเช้าเลยนะ จะมีใครมาดูไหมเนี่ย โคตรเช้าเลยนะครับ แมนยูใกล้จะได้ตัวดอนนี่ฟานเดอเบกจากอาแจ็กซ์แล้วนะครับ เข้ามากันหรือยังรอคนเข้ามาก่อนนะครับ รอดูกันซิว่าจะมีคนมาดูไหม ถ้ามีคนมาดูสักคนสองคนก็โอเคนะครับ อันนี้ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย มาแบบผมเผ้าก็ไม่ได้เซ็ต แว่นก็ไม่ได้ใส่นะครับ เพราะว่าในตอนนี้แมนยูเนี่ยมีข่าวที่มันน่าจะดีแล้วนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้แมนยูเนี่ยแบบโอ้โห มีแต่ข่าวอะไรก็ไม่รู้นะครับ ข่าวเออแม็กควายที่มีไปมีเรื่องกับกรีซนะครับที่กรีซ แล้วก็วานบิซาก้ากักตัวนะครับ เออ แล้วก็มีข่าวอะไรอีกอะ ข่าวที่มันไม่ดีอ่ะมันเยอะนะ ป็อกบาติดเชื้ออย่างเงี้ย มีแต่ข่าวแย่นะ เพราะฉะนั้นแมนยูก็ต้องมีข่าวดีบ้างนะครับ ขอร้องขอไหว้ แล้วมันก็มีจริงนะครับ ซึ่งข่าวนี้ก็จะเป็นข่าวของดอนนี่ฟานเดอเบกนะครับ เออ เด็กดาวรุ่งของอาแจกวัย ยี่สิบสาม ปีเองนะ เพราะว่าในตอนนี้แมนยูเนี่ยใกล้ปิดดีลฟานเดอเบกแล้วนะครับ ส่วนเนื้อหาข่าวมันจะเป็นยังไงไว้มาฟังกันแป๊บหนึ่งนะครับ ขอเตรียมสคริปต์แป๊บหนึ่งนะ <laughs> ขอดูสคริปต์แป๊บหนึ่งนะครับ ระหว่างรอเนี่ยมาสวัสดีกันนะครับ มาทักทายกันได้นะครับ คุณฟุกมวยปั้มครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เออ ขอดูแชทสดครับ ดีครับพี่ สวัสดีครับ เออ ซึ่งข่าวนี้มันแบบมีตั้งแต่เมื่อวานแล้วใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นข่าวที่ว่า เฮ้ย แมนยูเจรจากับฟานเดอเบกกับเอออาแจกแล้วนะครับ ที่ว่าเออฟานเดอร์ซาร์ที่เป็นผอ.ที่นู่นนะครับ ที่อาแจกก็แบบ เฮ้ย แมนยูสนใจว่าทีมเก่ากูเออสนใจนะ แล้วก็แมนยูกับอาแจกนะมีความสัมพันธ์ที่มันดี ความสัมพันธ์ที่มันยอดเยี่ยมนะครับ กับอาแจกกับแมนยูนะ มันก็น่าจะคุยกันง่ายกว่าแมนยูกับดอร์ทมุนด์นะครับ โอ้โห ดิวซานโชแม่ง คุยกันหลายเดือนแล้วนะครับ ยังไม่ได้อะไรเลย ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยนะครับ แต่อาแจกฟานเดอเบกคุยแป๊บเดียวนะครับ อันนี้ก็ใกล้จะปิดดีลแล้ว เพราะฉะนั้นมาฟังกันนะ เพราะว่าโรมาโน่ บี บี ซี แล้วก็สื่ออย่างสปอร์ตนะครับ สปอร์ตธรรมดานะ รายงานว่าแมนยูนะครับจ่อปิดดีลดอนนี่ฟานเดอเบกแล้วนะครับ เหลือเพียงแค่เอกสาร เอกสารที่แบบเจรจารายการนะครับ ค่าเหนื่อย ค่าตรงค่าตัวอย่างนี้ แล้วก็ตรวจร่างกายแค่นั้นเองนะครับ ที่เหลือก็ here we go นะครับ ใกล้แล้วนะครับ ผมดีใจมาก ดีใจชิบหาย ตอนแรกก็แบบกะจะไม่ไลฟ์นะครับ เพราะว่าผมเพิ่งตื่น แล้วก็ผมเฮาไม่ได้เซ็ต แว่นตาลืมใส่นะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยก็แบบรีบนะครับ เพราะว่าผมดีใจ ก็แฟนผีใช่ไหมครับ ก็รอดีลนี้มานานแล้ว <laughs> แบบ เฮ้ย ปิดดีลสักคนเถอะว่า กูขอไหว้ลอร์ดเอ็ดเกลเซอร์นะครับ แล้วก็ในตอนนี้มันก็ใกล้จะเป็นจริงแล้ว <laughs> แมนยูกับเออฟานเดอเบกนะครับ ส่วนเรื่องค่าตัวเนี่ยประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์นะหรือว่าประมาณ สี่สิบห้า ล้านยูโรตามรายงานนะครับ แล้วก็จะทำการเซ็นสัญญา ห้า ปีนะครับเซ็นสัญญายาวเลยนะ แล้วเออแล้วก็ฟานเดอร์เบกนะเพิ่งจะอายุ ยี่สิบสาม ปี ยี่สิบสาม ปีเองนะครับใช้งานได้อีกยาวอีกเยอะนะครับ โอ้ดีใจชิบหายนะครับใช่ครับคุณเออคุณอะไรเนี่ยขออ่านแชทแป๊บหนึ่งนะครับ คุณสุจิตรานะครับโอ้โหดีใจมากนะดีใจจริงๆ เพราะว่าแมนยูเนี่ยมันรอมานานแล้วเป็นเดือน คนอื่นเสริมทัพเยอะเชลซีเนี่ยเสริมโอ้โหบ้าคลั่งนะครับ ลิเวอร์พูลก็เสริมแล้วสเปอร์เสริมได้สามคนแล้วนะครับอาร์เซนอลก็เสริมทีมอื่นเสริมแม้แต่ลีดส์ยูไนเต็ดก็ยังเสริมโรดิโก้มาใช่ไหมครับแล้วแมนยูล่ะเพิ่งจะมีฟันเดอร์เบกรายแรกแต่ก็อะไรอ่ะ ข่าวนี้เป็นไปได้เยอะมากนะครับแต่คุณเองก็อาจจะฟันเดอร์เบกมันจริงแล้วเหรอพี่มัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะเพราะฉะนั้น เชื่อได้นะอันนี้เชื่อได้จริงๆนะครับ อยากได้ปีกขวาครับกับเซนเตอร์เท้าซ้ายครับผมก็อยากได้ครับ ลืมข่าวซานโชไปนิดนึง <laughs> ว่าซานโชกับดอร์ทมุนด์น่ะเจรจาทีนึงมันโคตรช้าเลยนะเพราะว่าดอร์ทมุนด์น่ะคุยยากเรื่องค่าตัวหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรนะมันคุยกันแบบ โอ้โหกว่าจะเจรจาได้จะผ่อนจ่ายไหมมันยากนะดอร์ทมุนด์น่ะมันมันเล่นลิ้นนะมันอยากจะขายให้แพงๆอ่ะแต่อาแจกกับแมนยูอ่ะความสัมพันธ์มันดีนะครับกับฟานเดอร์ซาร์แล้วก็แมนยูนะคุยกันง่ายมากนะอันนี้แป๊บเดียวเองเห็นไหม คุยแบบเจรจาแป๊บเดียวแล้วฟานเดอร์เบกอยากย้ายทีมอยู่แล้วด้วยนะครับมีข่าวว่าจะไปมาดริดก่อนหน้านี้แต่ทว่ามาดริดก็ไม่สนใจฟานเดอร์เบกแล้วนะครับทำให้อาจจะ เล็งเป้าหมายใหม่คือแมนยูนะฟานเดอร์เบกอาจจะ เออเข้าใจที่แมนยูเนี่ยต้องการสายเลือดใหม่นะต้องการผู้เล่นที่แบบสดใหม่ เออแล้วก็จะถ่ายเทผู้เล่นที่ไม่ต้องการนะอย่างเช่นอ่ะ <coughs> โอ้ยขอไอแป๊บหนึ่งนะ <coughs> ถ้าฟันเดอร์เบกมาเนี่ยเขาจะเล่นตำแหน่งอะไรนะบางคนก็อาจจะพี่เล่นสำรองบรูโน่ไหมหรือว่าอาจจะไปเล่นตำแหน่งเซนเตอร์มิดฟิลด์เป็นสำรองเป็นตัว rotation เป็นเอ่อตำแหน่งมาติชอย่างนี้หรือเปล่าเท่าที่ผมดูฟันเดอร์เบกมาคร่าวๆนะผมเห็นฟันเดอร์เบกเล่นเกมรุกโอเคนะเกมรับก็ ดีแต่ไม่ได้ดีมากนะเพราะฟันเดอร์เบกสารพัดประโยชน์นะไม่ว่าจะเป็นกลางรับก็เล่นได้กลางรุกเล่นได้แบบ ยู ซี แอล ก่อนหน้านี้แชมเปี้ยนส์ลีกในปีที่อาแจกเป็นรองแชมป์เอ้ยไม่ใช่รองแชมป์แบบเขารอบรอบรองนะครับ ฟันเดอร์เบกเล่นดีมากทั้งการสอดไปทำประตูการเชื่อมเกมการทำเกมรุกมันโอเคนะแต่เกมรับก็ไม่ได้น่าเกลียด เพราะฉะนั้นฟันเดอร์เบกถ้ามาแมนยูแล้วนะเขาจะเล่นตำแหน่งอะไรผมขอเดาเลยนะคือตำแหน่งตัว rotation สำรองบรูโน่ เฟร์นันด์สนะครับ แต่ถ้าจะเป็นตัวจริงเลยบางเกมเป็นได้ไหมเป็นได้ครับอย่างเช่นเกมที่แมนยูเนี่ยเล่นกับทีมที่ไม่แข็งมาก เล่นกับทีมบอลถ้วยอย่างเงี้ยต้องการ rotation บรูโน่ แฟร์นันด์สมันก็ทำได้นะเพราะฟานเดอร์เบกเล่นเกมรุกดีมากนะเกมรับก็โอเค ไม่ได้น่าเกลียดนะเพราะฉะนั้นฟานเดอร์เบก เล่นในทั้งกลางรุกเซนเตอร์มิดฟิลด์แล้วก็กลางรับพอเล่นได้นะแต่ก็ไม่ได้แบบสุดในเรื่องกลางรับ หรือว่าสุดในเรื่องของเออเซนเตอร์แบ็กแบบเวลาที่แมนยูนะเล่นเออเป็น holding มาติชมันจะไปยืนขนานยืน ยืนกับเซนเตอร์แบ็กเลยนะเพราะฉะนั้นฟานเดอร์เบกผมไม่เห็นตรงจุดนี้นะตรงที่ฟานเดอร์เบกมันยืนต่ำมากเท่าเซนเตอร์ผมไม่เคยเห็นนะครับเคยเห็นแค่เล่นเกมรุก เล่นเกมรุกสอดไปยิงอย่างเงี้ยพอจะเห็นอยู่นะครับ ขออ่านแชทแป๊บหนึ่งนะครับอ่านแชทสักประเดี๋ยวนะ ตัวนี้จอมขยันเทคนิคสูงใช่ครับ ใช่เลยครับคุณเออสุภการนะครับใช่ครับฟานเดอร์เบก เทคนิคดีเชิงดีนะครับอายุก็ยังน้อยอนาคตไกลแน่นอนนะครับ แล้วใครจะเดือดร้อนถ้าฟานเดอร์เบกมานะครับคนที่เดือดร้อนเลยคือ เจสซี่ลินการ์ดอันเดรสเปเรล่าควนมาต้า หรือไม่ก็พวกเฟสอะไรทำนองนี้นะครับหนูแม็กโทเมเนอย่างเงี้ยเพราะฟานเดอร์เบกเล่นได้ทั้งเออ กองกลางเนี่ยสามตำแหน่งเลยคือกลางรุกเซนเตอร์เออกองกลางแบบ ซี เอ็ม นะครับแล้วก็กลางรับ เล่นได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นระวังให้ดีๆนะครับเออลินการ์ดเปเรล่ามาต้าเฟสมาติชแม็กโทมิเนระวังให้ดีนะเพราะป็อกบากับบูโน่มันตัวจริงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคนที่ระวังเลยคือคนที่ผมพูดไปก่อนหน้านะครับจริงๆอ่ะเพราะฟันเดอร์เบกมัน ก็เชิงดีใช่ไหมครับเทคนิคสูงอายุยังน้อยมากนะครับตรงสเปคโซชาเป๊ะเลย และอาแจก คุยกันง่ายมากคุยกับนัสซาฟันเดอร์ซาเนี่ยง่ายนะเพราะเออเพราะฟันเดอร์ซาก็เป็นเออตำนานแมนยูใช่ไหม มีแบบความสัมพันธ์ที่มันดีกับทีมแมนยูนะเพราะฉะนั้นการคุยดีลนี้มันก็ง่ายนะครับง่ายมากเนี่ยแป๊บเดียวเองนะครับ <laughs> โอ้ยจอไปดิวฟันเดอร์เบกแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น บี บี ซี ฟาบริซิโอ โรมาโนและสปอร์ตนะครับสื่อที่ไม่น่าเชื่อถือ แล้วก็สกายสปอร์ตนะครับรายงานตรงกันเพราะฉะนั้นข่าวนี้มันน่าเชื่อถือได้นะครับ อันนี้ยังไม่แบบ ยังไม่ได้เอ้ยมันก็เรียกว่าอะไรวะ มันต้องเอ่อตรวจร่างกายเอกสารอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับส่วนการที่จะชูเสื้ออาจจะเป็นในอาทิตย์นี้นะครับภายในอาทิตย์นี้สัปดาห์นี้จริงๆแล้วนะครับซึ่งข่าวเหล่านี้ มันเชื่อถือได้แน่นอนนะเพราะแหล่งข่าวอื่นๆที่มันน่าเชื่อถือรายงานตรงกันแล้วนะเพราะฉะนั้นเชื่อได้นะครับจริงๆแล้วนะ <laughs> ฟันเดอร์เบกใกล้มาแมนยูแล้วดีใจครับ ไม่ดีใจชิบหายเลยนะครับเพราะแมนยูอ่ะไม่มีอะไรเลยนะก่อนหน้านี้ทีมอื่นเสริมทัพโอ้โหผมก็มองตาละห้อยแบบ ไอเชี่ยแมนยูเมื่อไหร่มึงจะเสริมทัพวะ ซานชงซานโช เซนเตอร์เท้าซ้ายจะมาไหม หรือแม้ทั้งกองกลางสำรองบูโน่จะมาไหมนะแต่ถ้าว่าในตอนนี้เราใกล้ได้ดอนนี่ฟันเดอร์เบกของอาแจกแล้วนะครับผมอาจจะมีการ alert ซึ่งผมเองเนี่ยอาจจะมีการตื่นเต้นอาการ alert นิดนึงนะเพราะว่าในตอนนี้ มันมีการเสริมทัพแล้วมันก็น่าจะตื่นเต้นใช่ไหมครับแฟนผีก็อาจจะใจเต้นเนื้อเต้นดีใจกันเป็นเรื่องธรรมดานะครับถ้าใครแบบ มึงเวอร์ไปก็ก็ได้นะเพราะผมเองก็แบบก็ดีใจใช่ไหมครับ <laughs> แล้วผมเองเนี่ยก็มีหน้าที่ สื่อให้คนอื่นฟังนะว่าข่าวนี้มาเป็นยังไงนะฟานเดอร์เบกจ่อปิดดีลแมนยูแล้วอันนี้สรุปโดยรวมนะครับ <coughs> ซึ่งตอนแรกผมเองเนี่ยก็จะทำคลิปแต่ว่าผมเวลาน้อยนะครับเวลาทำคลิปมันน้อยไหนจะหาเออรูปภาพวิดีโอประกอบทำ Photoshop Premiere Pro นะครับตัดต่อคลิปอะไรอย่างเงี้ยมันนานนะครับแล้วก็เวลาผมมีน้อยไม่ว่าจะเป็นการทำงานในมหาลัยนะครับผมก็จะจบแล้ว เตรียมฝึกงานแบบข้างนอกนะครับ แล้วก็อะไรอีกเยอะแยะเพราะฉะนั้นผมเองก็จะมีเออมีเวลาไลฟ์เพียงแค่แป๊บเดียวนะครับ มีอะไรอีกไหมขออ่านแชทอีกสักแป๊บหนึ่งนะผมจะลงไมค์แล้วเพราะว่าข่าวนี้มันแน่นอนนะเพราะว่าฟันเดอร์เบกมัน หลายแหล่งข่าวเกินน่ะรายงานนะครับที่น่าเชื่อถือแล้วก็ tier tier หนึ่ง tier สองนะครับรายงานแบบโอ้โหจ่อแล้วเพราะฉะนั้นแมนยูเนี่ย มันใกล้ได้แน่นอนนะครับอันนี้ก็น่าจะแบเบอร์นะไม่มีอะไรแล้วนะครับมันใกล้จะปิดดีลแล้วจริงๆอ่ะนะครับ อ่านแชทแป๊บหนึ่งนะครับยังดีกว่าไม่ได้ใครครับเอามาก่อน <laughs> ใช่ครับเอามาเอามาเถอะสักคนหนึ่งก็ยังดี เพราะในตอนนี้แมนยูอ่ะมีแต่ข่าวแง่ลบมันต้องการข่าวที่มันดีมาแทรกใช่ไหมครับ ข่าวมีแต่ข่าวแย่ๆนะเพราะฉะนั้นการได้ฟันเดอร์เบกเป็นเรื่องดีมากนะครับ ป้าก็ต้องขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะสำหรับการไลฟ์ดอนนี่ฟันเดอร์เบกกับแมนยูนะเพราะว่าในตอนนี้แมนยูก็ใกล้จะปิดดีลฟันเดอร์เบกแล้วนะครับ ตลาดปิดเมื่อไหร่ครับก็น่าจะประมาณต้นเดือนตุลาคมนะอันนี้ที่ผมจำได้นะครับแต่ถ้าเป็นวันที่ อันนี้ผมลืมนะแต่ถ้าเป็นประมาณค่าประมาณการเนี่ย อาจจะเป็นต้นเดือนตุลาคมนะประมาณต้นต้นเดือนเลย เยี่ยมเลยครับตื่นเต้นมากรอกันมาหนึ่งเดือนสุดท้ายก็มีนักเตะเข้ามาใหม่แล้วใช่ครับ ก่อนจากกันไปเช่นเดิมนะฝากกดไลค์แชร์ใครชอบใจเนี่ยโปรดกดติดตามให้กันด้วยนะส่วนในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับใครที่ไปทำงานไปเรียนเนี่ยก็ สู้ๆกันนะเพราะว่าฟันเดอร์เบกใกล้จะมาเออใกล้จะมาแมนยูแล้วนะครับเรารอกันได้เราดีใจกันได้ไม่ต้องไปอายใครนะแบบเฮ้ย มึงเวอร์ไปไหมดีใจเวอร์ไปไหมก็เราแฟนผีไงครับในผู้เล่นมามาใหม่ก็ดีใจกันได้เป็นเรื่องธรรมดานะครับใครจะมาแบบ ว่าคุณก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับไปละครับสวัสดีครับไปละครับโคตรเช้าเลยมึงมาไลฟ์ได้ไงวะเนี่ยแอดมินนะครับ แน่ใจไหมว่าต้องการหยุดการ stream แน่ใจครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ฟานเดอเบค here we go แล้วนะครับ